และวันนี้นะครับ เราจะมา ชุบแข็งนะครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ ให้กับ พวกอุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับ ที่ซื้อมาจากร้าน 20 บาทนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำมา แกว่งนะครับ ใน น้ำมันเครื่องเลยนะครับ อย่าแช่ทิ้งไว้นะครับ ให้คนไปนะครับ คนไปเรื่อยคนไปเรื่อยนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมต้าดิ่งฮิงนะครับ และวันนี้นะครับ เราจะมา ชุบแข็งนะครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ ให้กับ พวกอุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับ ที่ซื้อมาจากร้าน 20 บาทนะครับพวกนี้ซื้อมาจากร้าน 20 บาททั้งนั้นเลยนะครับ ก็อย่างว่าแหละครับ เพราะว่า งบเราน้อยนะครับ เราก็ต้องใช้ตามน้อยนะ ก็เลยใช้ของร้าน 20 บาท แต่ไม่ใช่ว่าของร้าน 20 บาทมันจะใช้ไม่ดีนะ บางอย่างมันก็ใช้ได้ดีนะครับ แต่ว่า บางอย่างเนี่ยมันใช้ได้แค่ครั้งสองครั้งนะครับ มันก็พัง เพราะว่ามันราคาแค่ 20 บาท เพราะฉะนั้น เราจะมาอัปเกรดนะครับ ให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ เพิ่มความแข็งแรงยืดการใช้งานนะครับ ให้มันใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ เพียงแค่ใช้ น้ำมันเครื่องเก่านะครับ จากการที่เราเนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ เราก็เก็บน้ำมันเก่าเอาไว้ แล้วก็นำน้ำมันเก่านะครับ มาเคลือบนะครับ ชุบแข็ง เพื่อให้มัน ใช้งานได้เหมือนของราคาแพงๆนะครับ บางทีเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อของราคาแพงหรอกครับ เพราะว่างบเรามีน้อยกันนะ เราก็ใช้ของ 20 บาทนี่แหละ แต่เราเอามาเสริมนะครับ เสริมความแข็งแรงให้กับไอ้ของพวกนี้กัน โอเค เดี๋ยวมีอุปกรณ์แล้วก็ขั้นตอนการทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม ก็นะครับ ต่อไปก็คือ เป็นขั้นตอนของการเตรียมอุปกรณ์นะครับ ก็นำชิ้นงานนะครับที่ต้องการที่จะ เคลือบนะครับ หรือว่าชุบแข็งเนี่ยออกมารอไว้เลยนะครับ เราจะชุบอะไรนะครับ เราก็เอามาเตรียมตัวไว้นะครับ แล้วก็แนะนำว่าให้นำอุปกรณ์สำหรับใช้ในการคีบจับนะครับ เพราะว่ามันต้องผ่านความร้อนนะครับ มันจะค่อนข้างร้อนเลยแหละนะครับ ต่อไปก็คือน้ำมันเครื่องนะครับที่ ถ่ายนะครับจาก รถนะครับ ก็คือถ่ายของเก่ามาแล้วผมก็เก็บเอาไว้นะครับ เก็บไว้ใช้แบบอย่างเงี้ยนะฮะเอามาสามารถเอามาใช้ได้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ จากนั้นนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นถาดหรือว่าภาชนะอะไรนะครับ ที่ จะมาใช้ใส่น้ำมันเครื่องนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องดูด้วยนะครับว่ามันรั่วหรือเปล่านะถ้าไม่รั่วก็เป็นอันใช้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เราก็ต้องมีนะครับเตา นะครับ หรือว่าถ้าคนไม่สะดวกใช้เตาเนี่ยก็แนะนำให้เป็นเตาแก๊สก็ได้นะไม่ถนัดเตาถ่านก็ใช้เตาแก๊สก็ได้แต่ผม ชอบใช้เตาถ่านมากกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องพูดก่อนว่าไอ้วิธีการชุบแบบนี้นะครับ ก็ มีมานานแล้วนะครับ ก็คือตั้งแต่สมัยก่อนที่เขาทำกันก็คือตีดาบอะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นเหล็กใช่ไหมฮะแล้วเขาต้องเสริมความแข็งแกร่งให้กับมันนะครับ แล้วเขาก็จะมา บางทีเขาตีดาบเสร็จยังแดงๆอย่างเงี้ยเขาก็ไปจุ่มน้ำร้อนนะครับ จุ่มน้ำเปล่าอะไรเงี้ย หรือว่าจุ่มน้ำมัน อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อชุบให้มันแข็งนะครับ ให้มันแข็งแกร่งขึ้น แต่ว่าการชุบนะครับ ถ้าเกิดอุณหภูมิน้ำหรือว่าน้ำมันเนี่ยมันเย็นเกินไปเนี่ย มันก็ไม่ดีนะครับ มันอาจจะทำให้แย่กว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเนี่ยคือเราต้องอุ่นน้ำมันก่อนนะครับ ก็คือหาภาชนะที่มันสามารถทนทานไฟได้นะครับ ตั้งไว้บนเตานะครับ จากนั้นก็น้ำมัน นะครับ น้ำมันเครื่องเก่าแบบนี้นะครับ เทใส่ลงไปนะครับ เพื่ออุ่น ไม่ต้องอุ่นให้ร้อนมากนะครับ เอาเพียงแค่ อุ่นๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้น้ำมันเนี่ยมันเริ่มอุ่นๆ เดือดๆขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับค่อยๆยกลงนะครับ โอเค เดี๋ยวข้ามไปดูตอนที่น้ำมันมัน เริ่มอุ่นๆได้ที่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้น้ำมันมันก็เริ่มอุ่นๆแล้วนะครับ เริ่มเดือดๆแล้วนะครับ ก็จับก็ระมัดระวังนะครับ แล้วก็เอาลงเลยนะครับ น้ำมันเริ่มอุ่นๆ ถือว่า ได้ที่แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำชิ้นงานนะครับ ที่เราต้องการจะ ชุบแข็ง นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกเตาถ่านก็อย่างที่บอกนะครับ ใช้เตาแก๊สแทนกันได้นะครับ โอเคมันจะประมาณนี้แล้วกัน ก็ ใส่เลยนะครับ โอ้ย เคลียร์ถ่านกบๆมันหน่อยนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทิ้งเอาไว้นะครับ ให้เหล็กพวกนี้มันกลายเป็นสีแดงเลยนะ มันถึงจะเหมาะอุณหภูมิมันถึงจะเหมาะสมในการที่จะนำมา ชุบแข็งนะครับ ระหว่างนี้เราก็ รอไปก่อนนะครับ เราก็พัดช่วยด้วยก็ได้นะสำหรับเตาแก๊สเนี่ยมันจะแดงเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าไฟมันสามารถแรงได้ตลอดแต่เตาถ่านเนี่ย อุณหภูมิไม่ค่อยคงที่นะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามให้มันไฟมันแรง จะได้ไวต่อการนำไปชุบนะครับ โอเค เดี๋ยว เราตั้ง timelapse ดู นะครับ ถ้ามันร้อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาชุบกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling.
โอเคนะครับ ตอนนี้ ก็น่าจะได้ที่แล้วนะครับ เริ่มแดงได้ที่แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าแหวนออกมาก่อนแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ต้องเอาน้ำมันเครื่องเนี่ยต้องให้อุ่นๆหน่อยนะครับ ถามว่าทำไมต้องเอามาอุ่นนะครับ ก็เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหมองดของดิบนะครับ ถ้า ไม่ใช่นะครับ เพื่อให้อุณหภูมิมันใกล้เคียงกันนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำมา แกว่งนะครับ ใน น้ำมันเครื่องเลยนะครับ อย่าแช่ทิ้งไว้นะครับ ให้คนไปนะครับ คนไปเรื่อย คนไปเรื่อยนะฮะ คนไปเรื่อยนะครับ คนไป คนไป แกว่งไปมันจะมีควันนะครับ แนะนำใส่หน้ากากป้องกันด้วยก็ดีนะครับผม โอเค น่าจะใช้ได้แล้วอันนี้ วางทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่เรานะชุบเจ้าแหวนไปแล้วนะครับ อันนี้นะ ร้อนนะครับ ร้อนมากเลย เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เย็นก่อนเดี๋ยวเอาไปใช้ จากที่สัมผัสเนี่ยรู้สึกว่าเนื้องานเหมือนจะแข็งขึ้นนะครับ คือผมก็มีพวกแหวนพวกอะไรเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ในกล่องเครื่องมือ พ่อผมก็น่าจะเอาไปเผาไฟนะครับ แล้วก็มาเคลือบแบบนี้นะครับ เพราะว่า แต่ละอันก็มีลักษณะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะครับ จะดูแข็งๆดำๆแบบนี้นะพ่อผมก็น่าจะเอาไปเคลือบเหมือนกัน นะครับ โอเค เดี๋ยวมานำ เจ้า ชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่ง ออกมาก่อน เคลียร์ก่อนนะครับมันน่าจะอยู่ข้างล่างเลยโอเคนะครับเราก็หาเจอแล้ว ลงไปอยู่สก้นเลยครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็ นำมานะครับ ชุบใน น้ำมันเครื่องนะครับ ชุบ โอเคเดี๋ยววางไว้ก่อน ทิ้งไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราทิ้งชิ้นงานทั้งสองนี้ไว้ก่อนนะครับ ไว้ให้มันเย็นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองกันดูนะครับว่า มันจะแข็งขึ้นกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคนะครับตอนนี้ชิ้นงานของเราก็ เย็นสนิทนะครับเดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูเลยนะครับว่าจะแข็งขึ้นไหมนะครับโอเคนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการชุบแข็งนะครับ ให้กับ เจ้า อุปกรณ์ช่างนะครับในร้าน20 บาท โอเคเดี๋ยวมาลองเทสกันเลย นะครับว่ามันจะแข็งขึ้นมากน้อยแค่ไหน จากที่เมื่อกี้นี่คือรูดเลยนะเดี๋ยวก็ขันแบบ คึกเดียวก็รูดอะแต่อันนี้รู้สึกว่ารู้สึกว่ามันเหมือนแข็งแรงขึ้น นะครับ นี่ ปึ๊บเดี๋ยวเราไม่ค่อยถนัดครับมือเดียวปึ๊บ โอ้โห ออกง่ายมาก คือพิษกับตอนแรกนะครับนิดหน่อยเลย ตอนแรกนี่จ้องจะหวานอย่างเดียวเลยนะครับ แต่พอไปชุบมาก็รู้สึกว่าแข็งขึ้นจริงๆนะครับ แข็งขึ้นจริงๆนะ โอเค ก็ลองไปหาทำกันดูนะครับรู้สึกว่า ใช้ได้ดีเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปลองเทสอีกชิ้นหนึ่งดูนะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นแหวนนะครับเบอร์10ที่เรานำไป ชุบแข็งนะครับเดี๋ยวลองมาใช้กันดูนะครับนี่คือสนิมเกอะกรัง แต่เราไปชุบมาแล้วเพิ่มความแข็งมาแล้วนะครับโอ้โห คือ ไม่รู้สัมผัสอะมันเหมือนแบบชิ้นงานคุณภาพอะ รู้สึกว่ามันเหมือนแข็งขึ้นมันเหมือนงานแบบงานโรงงานแข็งๆเลยนะครับ ก็โหใช้ได้ดีนะครับถือว่าวิธีนี้ สำเร็จนะครับใช้ได้จริงนะครับก็ แนะนำเลยนะครับว่าให้ไปลองทำกันดูนะครับเป็นประโยชน์มากเลยนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับมันใช้งบ น้อยมากนะครับใช้ของเก่าจากที่เรามีอยู่นั่นเองนะฮะก็คือน้ำมันเครื่องเก่าๆ นะครับบวกกับ พวกงานช่าง อุปกรณ์ช่างราคา20 บาทนะครับก็ เป็นอันใช้ได้นะก็โอเคนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการ ชุบแข็งนะครับด้วยน้ำมันเครื่องเก่านะครับก็ น่าจะถูกใจสายงบน้อยนะครับอย่างผมเนี่ยสายงบน้อยนะครับก็คือค่อนข้างประทับใจกับวิธีนี้เลยนะครับ ใช้ได้ดีนะครับ คือเปลี่ยนจาก อุปกรณ์ราคา20 บาทนะครับอัปเกรดมาเป็นราคาแพงๆได้สบายๆเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ก็จะ ทำคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ